สวัสดีครับ ทักทายกันยามเช้าคือเก่าครับผม มื้อนี้แจ้งอีกคือเก่า มื้อที่สองครับ แจ้งว่าจะอยู่กรีดอีกครับคืนหนึ่ง เป็นคืนที่สามมื้อแลงครับ ฝนตกดู๋ก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ครับ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ ค่าใช้จ่ายก็บีบรัดเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม คนมีค่าครับพี่น้อง
สวยคือเก่าครับมื้อนี้
เกี่ยวกับค่าน้ำ ค่าไฟ ค่างวดรถ สำหรับปีครับผม สู้ๆ กันไปครับ หน้าฝนเฮาก็ต้องกรีดสามครับ ถ้ามีโอกาสเนาะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากจะบ่ถึงสามจักเทื่อครับ จะได้มีดหนึ่งหรือสองมีด ฝนก็มาครับ ลางเทื่อก็มีดหนึ่ง ฝนตกอยู่สามมื้อก็มีครับผม ฤดูฝนกำหนดเวลาบ่ได้ครับผม ถ้ามีโอกาส ถ้าฝนสงัดหน่อยหนึ่งก็นำอย่างเดียวครับ ช่วงหน้าฝนบ่คือหน้าหนาวครับผม อาจจะกรีดมื้อหนึ่งหยุดสองมื้อ กรีดสองมื้อ สามมื้อ หยุดมื้อหนึ่งว่าซั่นนะครับผม เพราะว่ากำหนดเวลาบ่ได้ครับ ฝนก็คันได้ตกก็นำมาเลยครับผม นำจนบ่มีเวลาจะกรีดยางครับผม ครับ ทักทายกันยามเช้าคือเก่าคือเดิมนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนก็เย็นๆ แหน่จักหน่อยครับ ฝนตกทางใดน้อ แต่ว่าทางอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลบ่ตกครับผม เมื่อคืนนี่ปลอดภัยดี ปลอดภัยจากฝนนะครับ เมื่อคืนนี้ สองคืนแล้วครับ มื้อแลงกะคิดว่าจะเอาอีกจักคืนครับผม ถ้าฝนบ่ตก กรีดอีกจักสองมีดก็ทรงๆ จะได้แกะแล้วครับ จะทันราคานำเพิ่นบ่ แต่ว่าราคายางก็ดีอยู่ครับ ถือว่าดีอยู่ครับ ปีนี้ราคา สิได้ค่าปุ๋ยไวอยู่ดอกครับ <coughs> ราคายางปีนี้พอฟังอยู่ครับ ก็คือทุกปี ยามนี้มา โอ้ ราคายางบ่ถึง 30 เลยครับ ราคายางสดนะครับ บ่แม่นยางไอ้น้ำครับ บ่แม่นราคาน้ำ ราคายางก้อนถ้วยครับ ปีนี้ก็อยู่วาง 37 บาท ก็ถือว่าไคอยู่ครับ ปีนี้ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ 30 กว่าบาท อ่ะ สู้ๆ กันไปครับผม ถือว่าไคกว่าคุปีอยู่ครับปีนี้ ภาวนาอย่าให้ลงง่ายเลยราคายาง ยืนอยู่ส่ำนี่แหละครับ หรืออาจจะขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าน้ำก็อยู่หว่าง 70 กว่าบาทแล้วครับผม ราคาแผ่นที่ดิ่งแบบแฮงเลยครับ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ โอกาสดีของชาวเกษตรสวนยางเฮาครับผม สู้กันไปครับ อาจจะได้ค่าปุ๋ยไวแน่อยู่ปีนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสทองนะครับ ภาวนาฝนก็อย่าสิมาดูหลายครับ ไปตกทางนาเนี่ยครับ อย่าสิมาตกทางไฮ่ยางดูหลายครับ แม่นราคาเป็นร้อย ฝนตกดูก็บ่มีความหมายครับผม <laughs> อ่ะ สู้กันไปธรรมชาติเนาะครับ เพิ่นสิตก เพิ่นสิบ่ตกก็แล้วแต่เพิ่นครับ เฮาบ่รู้นำเพิ่น อยู่เทิงฟ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ